ครับวันนี้เรามาดูรถตัดหญ้านั่งขับ ครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งจะทำ เป็น ขั้นแรกเนาะ ก็รอดูตอนเสร็จนะครับเรายังไม่ได้ทำสีตอนนี้เราแค่ประกอบโครง เครื่องนะครับ เครื่องมันเข้าไว้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับขับได้ ตัดได้นะครับอันนี้หัวตัด หัวตัดนี่ใช้ความกว้างอยู่ที่ 60-70 เซนนะครับ พอในร่องมัน ร่อง แปลงผักของเราทั่วไปทุเรียน ยางเนาะ เราก็จะใช้ได้ นี่ยังไม่ได้ไปเสร็จยังไม่ได้ไปเสร็จนะครับเราเหลือ ติดหัวตัด ติดตั้งสายพานติดตั้งโมเล่นะครับ แล้วก็จะเสร็จภายในเรียบร้อยก็คงอีกไม่นานเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูนะครับ